โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับ Sweet Bonanza อยู่ในภาคของคริสต์มาสท่านผู้ชม X Max ของแอดนั่นเองวันนี้แอดจัดมาด้วยทุน หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม เลยท่านผู้ชม วันนี้จะมาลองทำคอนเทนต์นะ ลองซื้อที่ free spin แอดขอลองแบบ แบบจัดหนักจัดเต็มอะวันนี้ขอลองแบบซื้อไม้สูงสุดเลยนะ คือแบบ ขอแบบสุดๆเลยนะ ว้า โอเคมาเลยท่านผู้ชมซื้อ ขอลองดูเลย อุ๊ย อุ๊ย อุตส่าห์ได้ตัวคูณสวยๆดูดิ เอ้ยอุตส่าห์ได้แบบ ลายสวยๆอะมันจ่ายน้อยมากเลยอะท่านผู้ชม อือหือ จะซื้อแบบโหดๆก็ไม่ได้ กินเต็มๆไปอีกดิ กินแบบเจ็บๆอะไม้แรกก็เล่นแอดไปแล้วท่านผู้ชม อีกสองรอบหมุนนะ คูณไปเพื่อน มา โอเค ดอกนี่กินไปอีก คูณแปด เอาอีก เก้าสิบเอ็ดเค ท่านผู้ชม มา อีกดอกหนึ่ง เราจะมาทำคอนเทนต์ซื้อสามฟรีดูดิ จะมีกำไรหรือว่าเราจะเจ็บอ่ะท่านผู้ชม ดอกที่สองนะท่านผู้ชม จัดมาขอเท่าไหร่เอามาให้หมด มาเพื่อน โอเค คูณไป เน้นให้จำกินทุกดอกกินทุกเม็ดอะ ขอเล่นแบบสุดสื่อแบบสุดซีดเลยนะผู้ชม เอาเท่าไหร่ก็เอามาให้หมด โอเค อืม เจ็บอะฟรีนี้ โอ้ย เมื่อกี้แค่ขาดทุนน้อยๆเองนะ มานะผู้ชม อีกฟรีหนึ่ง เหลือ สี่ร้อยเค ละ เรานี่แหละเจ็บเองนะผู้ชม โอเค อุ้ยคูณร้อย โอ้โห ไม่จ่ายได้ไงวะ คูณร้อยลง โอ้โห เจ็บจี๊ดเลยความรู้สึกนี้ อืออ่ะ อย่างน้อยก็บวก free spin นะคุณผู้ชม โอ้โห คูณร้อยลงใช้งานได้แบบอย่างน้อยอะ เจ็บแอดอะ โอเค ยังไหล ไหล โอเค เยอะๆหน่อย เยอะๆหน่อยเพื่อน เท่าไหร่ดอกนี้ คูณสิบหก อีกร้อยสิบสองเค โอ้โห comeback ว่ะ แต่เสียไป สามร้อยเค นะคุณผู้ชม เจ็บใจแอด อุ้ย หน้าเขียว ของแพง โอ้โห จ่ายนิดเดียวเนี่ยนะ เหลือจะเชื่อ คืนมา สามร้อยเค ดิ ดอกสุดท้ายคืนมา โอ้โห เจ็บ ขาดไป สามร้อยเค นะคุณผู้ชม ซื้อสามฟรี ไม่ไหว